ปลาบูพี่อ้าย นั่น หมานแล้วยายวันนี้นะ บ่ได้ปลานิลใหญ่ผู้ใด
โอ้ ได้วางโลแล้วบ่ยายนั่นน่ะ ปลานิลโตนั่นน่ะ
โลโล ครับ ประกาศประชาสัมพันธ์เลยครับเด้อ ในวันที่ 24 เดือนเมษายนนี่แหละครับ หนองบ้านหลักศิลา หมู่ 12 ครับ เพิ่นสิได้ลงจับปลา ขอให้ประกาศประชาสัมพันธ์ให้นะครับ หนองถัดไปใต้นี่ประมาณ ข้ามอีกหนองหนึ่งกับแม่นแล้วครับ
เราขว้างแหกันอย่างเงี้ย
คืออยู่บ้านละห้าตัว
ดีไปแล้วปกติ น้ากับไฟไม่หนาเลย เฮ้ยมันเอาลูกพยานอยู่ ยากูให้ซื้อ
น่าน่ะน่ะเห็นบอกขึ้นข้างพญามันลำไตนะ อันนั้นมันขึ้นนะย่อม ขายปลารวมเลยวะอีมัน
ปลาเราคือหมานแท้
มาได้สะดุ้งห้าก็เลิกบ้านนี่
เอาขึ้นจักเที่ยวแล้วพ่อใหญ่ เอาขึ้นจักเที่ยวแล้วเจ้าน่ะ
โอ้ในเฮากองแล้วเจ้า
โอ้ได้เข้ากล้องได้ถ่ายวิดีโอแล้วเจ้าน่ะ
มีผู้ที่ซื้อบ่เท่านั้นล่ะ
โอ้ มีหันเลยเนาะ
ไปขายอยู่ กองอำนวยการของคุณแหละเนาะ
เออ ไปหากองอำนวยการเขาคนแหละพ่อใหญ่
ขายรวมเลยป่ะนะ
ขายคัดมาเนาะ
ขาดเอาเลยเฮ้ย เออเอากระตามาถก
อันนี้ทอกใช่ไหม
บ่
ถ้าได้กระตาแล้วก็มี
เลือกเลย
บ่ที่ไปขายพวกเลย
ไปเลือกอยู่พุ่นบ่
เขาจะซื้อเลยเขาซื้อเอา
โอ้มีซิงมานำเด้อ
โอ้ โหมีแต่ปลาจีนเนาะ
ทั้งปลาจีนทั้งปลานิ่มทั้งปลา3 โล 100ก็ขายปลาจีนนะก็ได้กัน ต้มขาย
ปลานี่งามเนาะ
ปลานั่นเราไป
นี่เด้แม่ดอกปลาตัวใหญ่น่ะ
อยากได้ตัวใหญ่ๆ
นี่น่ะตัวใหญ่ๆน่ะ
บอกมันโมได้ครับกันได้จะมาขายให้อยู่
อยากได้ตัวละ4 กิโล 5 กิโลตัวเดียวพอ
กรรมการประกาศมาได้ปลาตัวใหญ่ขึ้นมาขายเขาจะซื้อวันนี้
พ่อใหญ่ทุยเอาซิงมาสำรองแม่พ่อใหญ่ทุย
เอาเงิน
มีซิงอยู่บ่
เอาเงิน
ขอบคุณครับ ข่อยสิเอาซิงข่อยเมือก่อนมันนี่
ครับผู้ใดได้ปลาตัวใหญ่ๆ เพิ่นบอกว่าถ้าอยากขาย มาทางพี้ครับ มีผู้รับซื้ออยู่ตอนนี้ครับ เพิ่นว่าเอาตัวใหญ่ๆ สุดเลยนะครับ
เอา ข้อยจับให้ เอายกเลย
เพิ่นบอกว่าโตสองคนยังซื้อ เพิ่นบอกครับ
จันทร์เยอะ โอ้ ปลานิล
นี่ปลานิลใหญ่ เอาหน่อยแม่ ถ้าอยากได้ปลานิลใหญ่
สิได้ปลานิลใหญ่นะ
อันนี้
ทั้งหมด 7 โลค่ะ
ตัวเดียวหั่นน่ะ เอาร่วมกันโลดค่ะ
บ่ เอาตัว เฮ้ย เอาปลานิลเหรอเฮ้ย ทุ่งยาง
เอาไปเลย 350
มึงสิเอาบ่เฮ้ย
เบิดนี้เลย 7 กิโล 350
350 ปลาเพิ่นแม่นอยู่ ปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์ ปลาอัน ปลาจีน
เอาแม่เอาบ่
เอาเร็วเด้ลูก เอาไปยัง มีผู้ไผคั่วให้
300
เสียงไม้กรรมการนี่ไม่ต้อย ตั้งการ
เอาเลยแม่ 300
300 ก็เอาเถอะเรา
เอาแม่ 300 นะ
ไม่จักกิโล
7 โล
7 โลเราว่า 300 ไม่ใหญ่เอา โอ้ย ขี้หินกับใส่
น้ำขี้หินก็ใส่น้ำกัน
บอกขีดแต่กันนี่ 7 โลกว่า
7 โล 7 โลครึ่ง เบิดนี่นะ 7 โล
เอาใส่ถุงให้เรา รถ
บ่ได้มีถุง
กระสอบก็บ่ถือมาบ่
ประมาณมีถุงอยู่บ่
บ่มีครับ มีก็บ่ให้ กรรมการบ่เตรียมไว้
ผู้ใดล่ะเอานี่นะ
ยายพร
โอ้ บ่
นั่นสิไปให้พี่น้องแล้วบ้านหนองย่าง
เออ เขาซื้อของเราอยู่
เดี๋ยวเขาไปเอาอยู่ถุงค่ะ เดี๋ยว
ถุงอยู่นำกรรมการก็มีดอก